จุการและสวัสดีไม่เอาบอปนกรุ๊ปเนี่ยไปยังทั่วโลกเลยนะคะ สวัสดีจากออสเตรเลียจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khmer Buriram บุหงา Channel นะคะท่านผู้ชมคะจะเจอกันในเวลาตอนนี้ 16:18 นาทีและอากาศที่รัฐวิกตอเรียตอนนี้29 องศา 29 30 แต่ก็ไม่ได้ร้อนมากมายก่ายกองนะคะ วันนี้มาเจอกันหลังจากที่งาไปรับลูกสาวมาก่อนที่จะไปรับลูกสาวงาก็ไปแวะช้อปปิ้งค่ะ แวะช้อปปิ้งไปซื้ออาหารการกินวันนี้ ถามว่าทำไมถึงไปช้อปปิ้งหยุดงานค่ะหยุดงานหนึ่งวันพุธกับวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์วันจันทร์วันอังคารทำงานอาทิตย์ละ4วันวันอาทิตย์หยุด1วัน วันอาทิตย์หยุดแล้วกลัวท่านผู้ชมแย่งพูด แล้วก็วันพุธพฤหัสหยุดงานค่ะวันพุธก็เลยข้าวของเครื่องใช้อาหารการกินหมดก็เลยไปช้อปปิ้งค่ะถามว่าไปช้อปปิ้งส่วนมากแล้วไปช็อปที่ไหนส่วนมากเราเป็นคนเอเชียไงก็ไปช็อปที่ร้านเอเชีย Grocery ค่ะจะบองโอนจาร้านที่นำเข้าสินค้าเอเชียนะคะมีทั้งของแห้งของคาวของหวานส่วนมากก็จะเป็น frozen จะเป็นพวก อาหารแช่แข็งนะจะเป็นพวกเนื้อพวกไก่พวกปลาเนาะพวกอะไรที่เป็นแบบว่าคนภาคเอเชีย กินนะคะก็จะ ใส่ช่องแข็งไว้แล้วก็ซื้อเอามาละลายน้ำแข็งออกก็กินได้ตามปกติรสชาติถามว่าสดไหมก็ถือว่าสดอยู่นะคะแต่มันก็ไม่ได้สดสดใสๆเหมือนที่ว่า ท่านไปหาท่านผู้ชมบางคนไปหาปลามาเนาะมันก็สดแล้วก็อร่อยเหมือน มันไม่สดแบบนั้นนะจะโอเคนะคะว่าพ้นช้าคลิปนี้หงาจะมาบอกท่านผู้ชมนะคะว่ากินลำไยที่ออสเตรเลียแล้วก็ซื้อข้าวของพวกนี้หมดไปในราคาเท่าไหร่ลำไยกิโลที่นี่ก็มีขายค่ะบอปนจ๋าขออนุญาต คันตาก่อน ไอ้เป็นคนบ้าๆบอๆติดตลกมากนะคะบอปนจ๋ากรุณาอย่าถือสาเลยนะคะ คลิปนี้อาจจะมาบอกราคาสินค้าไปเที่ยวไปซื้อของที่ร้านเอเชียว่ามีอะไรบ้างและก็ลำไยที่นี่ก็มีขายเหมือนกันค่ะมีหลายๆสิ่งมีเกือบทุกอย่างเลยนะคะก็ถือว่าโชคดีมากเลยค่ะที่ได้มาอยู่เมืองนี้นะคะไปชมกันเลยนะคะว่าวันนี้งานได้อะไรมามั่ง ดูสิคะเนี่ย ของเยอะแยะเลย ตามสภาพนะจ๊ะบอปนจ้าครัวก็จะเป็นแบบนี้แหละจ้า เยอะแยะเหมือนตะแปะขายหมูเลยค่ะไปร้านฝรั่งเนี่ยไปร้านเอเชียเนาะร้านเอเชียไปสองที่ค่ะที่หนึ่งขายพวกผักผลไม้อีกที่หนึ่งขายพวกของแห้งอันนี้ก็เป็นร้านฝรั่งไปซื้อขนมปังให้ลูกสาวไว้ไปโรงเรียนค่ะ ทำ แซนด์วิชเนาะอันนี้บะเขือเทศภาษาเขมรเขาปิ้งปอกปิ้งปอก ภาษาอังกฤษเขาเรียก tomatoes นะคะอันนี้ซื้อมาจากร้านฝรั่งค่ะอันนี้ร้านฝรั่งเนาะมีร้านเอเชียสองอันนี้พวกผักอันนี้พวกของแห้งแล้วก็ร้านฝรั่งค่ะร้านฝรั่งอ่ะถามว่าไปช็อปที่ไหนที่โคนซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปที่โคนแต่ส่วนมากจะไป LD ค่ะ LD ก็คิดว่างากับลูกก็กินไม่ค่อยเหมือนกันนะคะงาชอบกินอาหารอีสานบ้านๆเนาะ แต่ลูกกับสามีเขาก็กินได้มั่ง แต่ว่าจะให้เขากินทุกวันทุกวันเหมือนเรานี่เขากินไม่ได้จ้างะก็เลยตัดสินใจวันนี้จะทำสเต็กให้ลูกสาวกินแล้วก็ mashed potato อบ มันฝรั่งแล้วก็บดค่ะเนี่ยมันเรา <laughs> โอเคทำผักก็จะเป็นผักลวกนะคะ ผักลวกนะกะว่าจะลวกดอกกระหล่ำให้เขานะคะ ดอกกระหล่ำแค่นี้ก็ดีแล้วนะคะโอเคนะคะงั้นจะมาบอกรายการอาหารว่าวันนี้ได้ไปช้อปปิ้งอะไรมาม่าในร้านฝรั่งเป็นเนื้อ eye fillet เนาะ สเต็ก eye fillet เป็นเนื้อใช้สำหรับสเต็กเป็นส่วนของอะไรก็ไม่รู้ eye fillet เป็นตาฟิลเลอร์ของตาหรือเปล่า ก็ไม่ทราบใครรู้บอกด้วยนะคะ รสชาติอร่อยมากค่ะทำแล้วมันเข้าแบบอร่อย จริงๆ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นี้พูดถึงตัวเลขด้วยนะคะว่า ราคาอยู่ที่ 13.33 ดอลลาร์ออสเตรเลีย ตอนนี้ดอลลาร์ออสเตรเลียอยู่ที่ 23 บาทค่ะ 23 บาทกว่าๆ บางทีก็ 22 บางทีก็ 23 แต่ว่าวันนี้อยู่ที่ 23 กว่าๆนะคะท่านผู้ชมค่ะงั้นก็ตีไปในราคา 23 กว่าๆค่ะ ราคาของสเต็กเนี้ยอยู่ที่ปริมาณอยู่ที่ 272 กรัมค่ะบอมปูนจ๋า1กิโล48.99คล้ายๆกับกิโลละ 50 ดอลลาร์ออสเตรเลียก็ 1,000 กว่าบาทค่ะบอมโอนก๊าซ แต่นี้มัน 272 นะกรัมนะคะ มันค่ะเขาขายอยู่ที่ 13.33 ถ้าตีค่าราคาเป็นเงินไทยอยู่ที่ 309 บาทค่ะบอโอนจ๋าอันนี้เป็น 2 ชิ้นเนาะ แต่เขาคงกินไม่หมดที่เหลือเสร็จเรา <laughs> แต่มันกินได้หรือเปล่าโอเคใส่ตู้เย็นก่อนเนาะ เดี๋ยวก็จะทำการหมักของนะก็จะใส่แค่เกลือแค่นั้นแหละค่ะ ใส่อย่างอื่น เคยหมักอร่อยๆแล้วก็ขนมนมเนยเนาะขนมบิสเกตเนาะเอาไว้กินเล่นๆ อันนี้กินจริงๆเนี่ยน้ำมันนี้ทำให้ลาทอดเข้าไปแล้วมันไม่เข้าสู่ร่างกายนะคะเป็นคนรักสุขภาพนะคะแนะนำให้ใช้ rice bran oil นะคะน้ำมันรำข้าว ไว้ตรงนี้ก็สูงเกินไปมองโอนเอาไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ นี่ก็นมค่ะนมค่ะนมสดจ้ะ พี่น้องมา ดูรายการอันนี้ก็เป็นองุ่นนะคะองุ่นซื้อมาเยอะก็กินไม่ทันอากาศร้อนด้วยวางไว้ข้างนอกก็เน่าเร็วอากาศหนาวก็เน่าช้าแต่ว่ากินไม่ทันก็เสร็จนกข้างนอกอยู่ดี ส่วน snack ก็เป็นอาหารว่างของลูกสาวนะคะนี่ค่ะช็อกโกแลตคิดแคทค่ะกินแล้วคิดมากเลย <laughs> ไม่ใช่ นี่นะคะใบราคาค่าตั๋วค่าตัวเลขจำนวนเงินนะคะอันนี้ มะเขือเทศปิ้งปักปิ้งปัก บางทีซื้ออะไรมาไม่ทันก็ทิ้งจ้ะส่วนมากจะ แต่ก่อนเคยซื้อมาเปิดตู้เย็นมามีทุกสิ่งทุกอย่างโอเคเรามาดูของแห้งกันเลยนะคะ โอ้อันนี้เป็นพริกค่ะพริกสดแช่แข็งไว้มันทำไมถึงซื้อแบบนี้มันอยู่ได้นานค่ะบอปนจ๋ารสชาติก็เป็นพริก frozen red Thai chili เป็นพริกที่ แช่แข็งสีแดงประเทศไทยเผ็ดมากค่ะบอปนใช้ดีประหยัดด้วยใช้ช่องฟรีซไว้ก่อน โว้ยลืมบอกราคาเดี๋ยวบอกราคาก่อนนะคะพริกขนาดนี้อยู่ร้านไหนวะ เดี๋ยวก่อนเด้อไม่เอาบอประโอน ใจเย็นเย็น กินเสียงโคสรี หาไม่เจอจ้ะ อ๋อ อยู่ที่ 4.94 ดอลลาร์ 20 เซนต์ก็เท่าก็ตีเป็นเงินไทยก็97 บาทนะคะ เก็บอยู่ในอุณหภูมิที่ 18 องศาค่ะบอโอน อันนี้ปริมาณเท่าไหร่ก็ไม่รู้เขาไม่บอก 50 GM 50 กรัม 50 500 กรัม อันนี้ก็ ใคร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 บ้านไหนๆใครก็มีนะคะมีอันนี้ไม่พอต้องมีอันนี้ด้วยค่ะปลากระป๋องตราสามแม่ครัวค่ะชอบยี่ห้อนี้เปิดปุ๊บกินปั๊บเทปั๊บอร่อยด้วยเป็นอาหารที่ใครๆก็กินกันทั่วโลกนะคะ มาม่าก็เป็นรสต้มยำเด้อบองปูนซื้อมาเท่าไหร่ซื้อมา3ห่อชอบกินเนาะ แล้วหิวๆง่ายๆเร็วๆดีเนาะ3ห่อห่อละ1เหรียญ79 สตางค์ห่อละ41 บาทจากบองปูนจ้า โอ้ หลุดเลยเพีย บ้าบ้าบอเนาะ ต่อมาก็เป็นปลานิลค่ะปลานิลอันนี้ปลานิลเหงาว่าจะทำนึ่งหรือเผากินก็ไม่รู้เดี๋ยว พาลูกสาวไปเรียนกังฟูก่อนจะมาทำอะไรกินไม่รู้เดี๋ยวเอาไว้ข้างนอกก่อนให้น้ำแข็งมันละลายก่อนจ้ะ ปลานิล 5.70 5.70 ก็ประมาณเกือบ200 บาทจากบอปูนจ้า อันนี้ก็เป็นปูนะคะ ปูใส่ส้มตำสินค้ามาจากเวียดนาม หวานอมอร่อยค่ะ เวลาใส่ส้มตำเป็นปูดองเนาะ เปิดให้ดูเนาะ มันจะเป็นกระปุกแบบนี้ใช้แล้ว มีประโยชน์ต่อนะคะ เอากระปุกไปใส่พวกพริกผงพริกอะไรได้นี่ค่ะ เป็นปูดองแบบเนี้ย อร่อยอร่อยเด้อบอปูน ติดใจชอบกินปูด้วย ใส่กับส้มตำใส่กับพวกอะไรได้ทุกอย่าง บอกแล้วก็ไป ใส่ตู้เย็นไว้ ต่อมาก็ได้กับปลาทูค่ะ กินสิลูกกินไหม ปลาทูใครๆก็ชอบเนาะปลาทูปลาสอง มาหันหน้าหันหลังให้กันเนาะ หัวกับท้ายเท่ากันนะคะ ปลาทูนี้เอามาจากประเทศอะไร ปลาทูนี้ เอามาจากไซนอ ผมมาจากประเทศไทยค่ะ ปลาทูตัว แพ็คละ183 บาทจ้า ตัวปลานิลก็อยู่ที่132 บาทค่ะ โยเกิร์ตนะคะท่านผู้ชมคะโยเกิร์ตเป็น1แพ็ค1แพ็คนี่มีทั้งหมด12 อันนะคะ อยู่ที่ราคา162 บาทค่ะ แล้วไอ้ปูตัวเมื่อกี้นะคะอยู่ที่157 บาทนะคะ ปูดองเมื่อกี้นะคะท่านผู้ชมคะ Three Lady in Tomato เนี่ยเป็นแม่ครัวสามแม่ครัวนะคะ1อันเนี่ย199 บาทค่ะ199 1กระป๋องเนี้ย2 ดอลลาร์ออสเตรเลียก็เป็นกระป๋องละ40 กว่าบาทจากบางปู แล้วอะไรที่ขาดไม่ได้เลยนะคะท่านผู้ชมคะนั่นก็ได้แก่ นี่ค่ะไม้แซ่บแซ่บไหมมีหลากหลายยี่ห้อนะคะ แต่ชอบ ดนตรีชอบเสียงเพลงชอบคนร้องร้องเพลงเพราะดีแล้วก็ชอบปลาร้าของเขาด้วยค่ะแซ่บไหมแซ่บไหมแซ่บไหมแซ่บอิลีจ้าอยู่ที่ 3.99 นะคะ13 ดอลลาร์ ตีไปซะ4 ดอลลาร์ออสเตรเลียอยู่ที่92 บาท 57 สตางค์บ้านเราจะบอกโอนจ้า Red Bull Red Bull Red Bull นั่นคืออะไร Red Bull นั่นคือกระทิงแดงเนาะมีทุกอย่าง กระทิงแดงดื่มไปแล้วตอนขับรถมา กระทิงแดงหนึ่งกระทิงแดง2 ดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยก็46 บาทค่ะ ซุปก้อนตราไอซุปก้อนคนอต้มยำนะคะท่านผู้ชมคะ หนึ่งชิ้น มันมี3 อันแล้ว คนอร์ต้มยำ 1 ชิ้น 39 บาท 3.90 46 บาท 90 เอาใหม่เด้อ นี่ก็ขนมจ้ะ ขนมอร่อยอร่อย โอเคค่ะ ต้มยำคนอร์ต้มยำซื้อมา 3 อันนะคะ อันละ 1.30 แต่ 3 อันมันรวมกันได้ 90 บาทจ้าบอโอนจ้า 90 ดอลลาร์ออสเตรเลียเนาะ อันละ 30 บาทบ้านเรากล่องหนึ่ง แล้วก็ต้มยำมาม่า อันละ1ดอลลาร์10 สตางค์10 เซนต์รวมอัน 3 อัน 3 ซองเมื่อกี้ มาม่า 3 ซองเนาะ 3 ซองรวมกันเป็นเงิน 76 บาท ไอ chilli เมื่อกี้นะพริกแดงสดเมื่อกี้แช่แข็งอยู่ที่ 97 บาทจากบางปวนนี่คือร้านอีกร้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ขนมเนี่ยอร่อยอร่อยนะพูดแล้วก็กินก่อน <laughs> โมจากบางปวนที่ของขนม วันนี้ทำสเต็กให้ลูกสาวกินส่วนหนาก็จะเอาปลานิลกิน โอ้แต่ก่อนเขาทำรวมกันเนาะเดี๋ยวนี้เขามีเป็น เวลาเปิดทีเดียว เวลาเปิดสมัยก่อนมันจะเป็น ซองอันนึงแล้วก็มีขนมขนมขนมแบบนี้วางเรียงกัน ถ้ากินไม่ทันเปิดไว้มันก็เสียถ้าเราไม่ใส่กล่องพลาสติกเก็บไว้ แต่เดี๋ยวนี้ก็ทำเป็นแยกเนาะดีนะเนี่ย อ่านอะไรก็ออก แล้วก็เก็บได้ง่ายๆเลย โอ้ดีมากเลย คิดแคทก็ใส่ตู้เย็นเนาะขนมคิทแคท ทีนี้เราจบไปแล้วนะคะปลากระป๋องมาม่าของขาดบ่ได้ ต้มยำเครื่องต้มยำ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมเลยนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นคือชมจนจบคลิปเนี่ยสิ น่ารักที่สุดเลย น่ารักทุกคนแหละค่ะ อันนี้เราจะมาอีกร้านหนึ่งนะคะ ร้านนี้เป็นร้านแบบ ต้องอ่านชื่อร้านมัน ไซล่ะ โอ้ดี เป็นคนละร้านร้านติดกัน แซ่บไหม นี่กระทิงแดงกินไปแล้ว ดอกกระหล่ำจ้าบอมปูนจ้า ได้อะไรนี่ได้มันฝรั่งมา อันนี้ได้ผักกาดครึ่งหนึ่งแต่ผักกาดที่นี่ใหญ่มากเลยเนาะผักกาดขาวครึ่งหนึ่งว่าจะ ทำอะไรกินก็ไม่รู้เดี๋ยวคิดก่อน อันนี้ ใบโหระพาจ้าบอมปูนจ้าอันนี้ก็คือมาม่าโอ้เส้นหมี่ค่ะ ของแห้ง ของแห้งของแห้ง มะเขือเปราะ มะเขือเปราะมะเขือเปราะ แล้วก็ลำไยค่ะ ที่นี่ก็มีผลไม้แบบบ้านๆเรานะคะ แถวภาคเหนือของประเทศออสเตรเลียเขาก็ปลูกอาหารเอเชีย ผลไม้เอเชียเยอะไปหมดเลยค่ะอะโวคาโด เห็นใน Facebook เขาเขียนว่าอะไรนะ ที่เขากำลัง คุยกันแบบตลกตลกนะบอกโอนจานนะก็จำไม่ได้ แล้วก็บักแตงค่ะ พริกไทยป่นค่ะ ที่นี่เขานิยมให้เอาถุงช้อปปิ้งไปเองนะคะประเทศไทยเขาก็ทำเหมือนกันเนาะ รณรงค์การใช้พลาสติก เอากระเป๋า ถุงไปเอง ถุงพลาสติกช้อปปิ้งไปเองจะเอาที่ร้านเขาก็มีให้ค่ะ แต่ก่อนก็ให้ฟรีเดี๋ยวนี้ก็ขาย โอเคค่ะ เราก็เริ่มจาก White Ground Pepper เป็น พริกไทยขาวป่นซองละ 41 บาทค่ะ ซื้อมา2ซองเนาะ แล้วต่อมาก็ได้แก่ลำไยนะคะลำไยอยู่ที่กิโลละ 20 ดอลลาร์ออสเตรเลียก็เท่ากับ500 บาทนะคะบางปวนจานี้มันได้ 635 กรัม ก็อยู่ที่ 294 บาทจ้ะ อยากกินน่ะ ก็เลยซื้อมากิน โอเค แล้วถามว่ามะเขือเปราะแบบนี้เอามาแกงเขียวหวานกับไก่ซื้อมาแล้วไก่ ว่าจะแกงเขียวหวานไปกินกับเพื่อนๆ เพราะว่าเขาชอบอาหารไทยมากเลยเขาบอกว่านะก็เขาก็บอกว่าชอบอาหารไทยนะก็ไม่รู้จะคิดอะไรทำมีแต่แกงเขียวหวานที่ขึ้นชื่อกับต้มยำกุ้งเนาะก็เลยคิดว่าเราซื้อไก่มาแล้วเราจะทำต้มไอ้แกงเขียวหวานใส่มะเขือเปราะไปให้เขากินด้วย แชร์กันกินเนาะมันก็เป็นความสุขอีกแบบนึง ทำอยู่กับคน บังกลาเทศเนาะ เพื่อนบ้าน ถามว่ามะเขือเปราะบ้านเรานี้อยู่ที่ 48 กรัมนะคะบางปูนจ๋าราคาอยู่ที่ 111 บาทค่ะ อะโวคาโด 2 ลูก ไหนไซส์ไซส์ล่ะ 5 ดอลลาร์ออสเตรเลีย 116 บาทจ้ะ แพงนะเนี่ย โอเคค่ะ บองโอนจ๋าทั้งหมดทั้งมวลนี้หาซื้อไปในราคา 46 ดอลลาร์ออสเตรเลีย 20 เซนต์นะคะท่านผู้ชมถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,071 บาทจ้า ไอตัวเมื่อกี้หมดไป 1,323 บาทของแห้ง พวกพี่ไม้พวกมาม่า อันนี้เนาะ แล้วก็ ร้านฝรั่งหมดไป พันกว่าบาทเหมือนกันทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ประมาณ 3,000 เกือบ 4,000 บาทจ้าถ้าอยู่ได้นานไหมอยู่ได้นานเพราะว่าหงากินคนเดียว ลูกสาวก็ ไปทำงานไม่ค่อยได้อยู่บ้านกินอะไรหรอกค่ะบอกโอจ๋าก็อยู่ได้ประมาณ 10 กว่าวัน ถ้าของมันไม่เน่า ไม่ทิ้งก็ 2 อาทิตย์ค่ะ ส่วนมาก ให้นกกินกินไม่ทัน ขอขอบคุณมาก ๆ เลยจ้าบองโอนจ้าคลิปนี้บุงาก็สมเรียนไม่เอาบองโอนตัวไปซัมเนตเด้อจ้าจะเจอกันในคลิปวิดีโอต่อไป ขอบพระคุณทุกเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนนานามเขาด้วยนะคะ ขอให้ช่องของท่านเติบโตเติบโตผิดพลาดประการใดในงานขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อ่านผิดอ่านถูกยังไงก็เป็นเรื่องจริง <laughs> โอเคนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งออยในงานฟังด้วยจ้า ไม่เอามาประโอนจ้าจุงกะและสวัสดีค่ะ ไม่แซ่บชอบบอกว่าเบาประโอนเบาประโอน ไปอีหลีจ้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ